มาเด้อจ้าเด้อมากินชาบูชินำกันนะคะ นี่ จุ่มน้ำจิ้ม
ไอ้เหลือก็
แล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม อืม กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเลย
โอเคไหม พอกินหรือยัง
Thank you.
ตัวนี้สมัครคูปองค่ะ สมัครคูปองอ่า ลด สองร้อยบาท อืม แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำด้วยนะคะวันนี้ แล้วแต่ว่าเพิ่นสิจัด อั่น โปรอิหยัง อืม บางมื้อก็สิมีแซลมอน อืม กุ้ง ยั่วไปเลย อ
โอ้ยื
ม
รสชาติเหมือนหมูกระทะ
<chuckles> รสชาติเหมือนหมูกระทะ
ค่ะค่ะรสชาติเหมือนหมูกระทะ
มัน มันมันเลยพี่น้อง กุ้งเด้ง
อ่ารีบกินลูก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
อืม เพิ่นก็สิมีหลายอย่างเนาะค่ะ สายพาน เป็นแบบสายพาน
ระเบิดลง
โอ๊ย <laughs> มากินต้องกินกุ้ง อืม จุ่ม จุ่มลงไปเลยค่ะ เนื้อเดะนี่ เนื้อ ยั่วๆไปเลย อืม
ถ้า ถ้า
มาก็ต้องกินกุ้ง
ถ้าปากใครมาเนี่ยปากใครมา
อืม
อ๋อ
<laughs>
นี่ไง
ปากลูกชายหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ปากฉัน ปากใครก็ไม่รู้
เนี่ย ยั่วไปเลยค่ะ
มีกระได
อืม แซ่บ กุ้งหลายหลาย อืม มาก็ต้องกินกุ้งนะคะ สามสันนะเนี่ย ยั่วไปเลยค่ะ อืม
ปากใครมา ปากใครมาอีกแล้ว
กุ้ง
เรียน
กุ้งหัวไข่
ไปไม่หอย กินกินอีกไหม เอาช่วยช่วย
You welcome.
เนื้อนี่มันเย็นแล้วเดี๋ยวพ่อเอาอันใหม่ให้ มันเย็นแล้ว
อ๋อ ฮ้อน กุ้ง
จุดถึงมามันบอก
กินให้ร้อนๆอ่ะ
อืม อันนี้แมงกะพรุน เอาลงตก
แม่ตอกไข่ใส่หน่อย เดี๋ยวลืม
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมครับ
หอมอ่ะ
อร่อยไหมมันร้อนแล้วลูกเปล่านะ จิ้มได้แล้วเนี่ยน้ำจิ้ม
ลงแช่เลย
จิ้มได้นะไม่ร้อน
อ่ะเข้าไป
อร่อย
อืม
เออ
เนื้อติดมันพี่น้อง คิดสภาพเอาเด้อ
ได้
เนื้อติดมัน ก็จุ่มน้ำจิ้มลงไปเค็มๆข้นๆ
ลูก
ข้นๆเลยจาน อืม
เอาอะไรบ้างครับ
ไม่เก็บเลยนะ เก็บไว้เลย ผักแซลมอนด้วยเหรอ เยอะไปเหรอเยอะไป
อืม
นี่อะไรเนี่ย
ไชเท้า แซลมอน ใช่ไหม
จิ้มน้ำจิ้มแน่นะ
หนึ่งสองสาม นี่ แซลมอน
จิ้มน้ำจิ้มแน่นะไม่เผ็ด
จิ้มน้ำจิ้มแล้วจิ้มน้ำจิ้ม จุ่ม จิ้มน้ำจิ้มแล้วจิ้มน้ำจุ่ม จุ่มจุ่มจุ่ม จิ้มน้ำจิ้มแล้วจิ้มน้ำจุ่มจุ่ม จุ่ม จุ่มต้องหันเดินต้องหันเดินต้องหันเดินจุ่ม
รีบกินรีบกิน
จุ่มจุ่ม
อย่าเล่นเยอะ
อืม
จุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มน่าเดียวเดียวเดียว
แมงกะพรุนค่ะ แมงกะพรุนตบท้ายนะจ๊ะ
อิวจะ
คำสุดท้าย ยั่วๆ
ไม่มีคำแล้วจัง
<chuckles>
ฉันกินตัวเล็กไปแล้วจัง